บรรยากาศงานวิ่งห่มฟ้าครับ ร้านอาหาร ชมบรรยากาศในงาน
คุณศิวกรรัศมีวิ่งไป สามสิบแปดนาทีห้าสิบสองวินาทีนะครับ
เสื้อ finisher นะครับตรงนี้ อันนี้จุดรับเหรียญ
ขอเสียงปรบมือกับลำดับที่หนึ่งด้วยนะครับลำดับที่หนึ่งกลุ่มอายุสิบสี่ถึงสิบเก้าปีค่ะคุณศิระผลทอตน
ทำเวลาไป สามสิบหกนาที สามสิบห้าวินาทีครับผม โอ้โหสุดยอดครับวิ่งด้วยแล้วก็เล่นเพสนะครับ สามจุดสี่ศูนย์นะเร็วมากนะครับ ดีใจจังเลยครับไล่ออกฟ้าเรารวมขาแรงมาเยอะมากนะครับวันนี้นะครับ
ถ่ายรูปร่วมกันนะครับเดี๋ยว
ตอนนี้จะถ่ายรูปครับ เท่าที่นับมานะครับทำเวลากันดีมากๆเลยนะครับ
นักวิ่งที่
นะครับครับ
นักวิ่งที่ติดป้ายห้อยคอรับรางวัลนะครับ standby ลงทะเบียนด้านหลังเวทีด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับ ก็ตอนนี้ครบแล้วโอเคครับขอขอขอบคุณครับ ครับ นักวิ่งที่ได้ รับรางวัลนะในแต่ละรุ่นในแต่ละระยะที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ standby ด้านหลังเวทีด่วนเลยนะครับเราจะ
รางวัล
ทำการมอบถ้วยรางวัลให้โดยที่ไม่เรียงลำดับจากกลุ่มอะไรเลยนะครับใครครบผมมอบก่อนใครครบมอบก่อนนะครับ อ่า center เข้ามาเรื่อยๆนะครับน้องๆที่